ขอปิดปิดเสียงเด้อแม่เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อครับบนนขออนุญาตปิดเสียงนะครับ สวัสดีแม่จันที่มาครับแม่ใส่ลุงครับ แม่รอหลานกลับจากงานครับมาเหมาเป็นเดือนเลยขอบคุณครับสวัสดีสู้เพื่อแม่นะครับอย่าลืมไปซื้อเหมาเหมาเด้อแม่นะครับพร้อมแล้วนะครับสำหรับเหมาเหมานะครับ หน้าเวทีมีเพลงลิขสิทธิ์ไหมแม่เขามาอยู่ทางหลังดีกว่า แม่มันเป็น เบานุ่นขอขอ สวัสดีครับแม่หมูมั่นคงครับ มีมีเสียงเขาเขาไล่บ่ครับแม่บานุ่นยานเพจถึกปิดเด้ นะครับมาเหมาแล้วจ้าบานุ่นขอบคุณนะครับมื้อนี้เป็นงานชมฟรีแล้วแม่กับงานสมโภชพระธาตุเจดีย์ นะครับของครับเบิงฟรีตลอดสอดแจ้งนะครับบ่ได้เสียค่าบัตรนะครับอีอีแม่มานะครับเอารถไปจอดในในวัดนะครับ นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ซื้อขอบคุณนะครับมาเมาขายแล้วนะครับไปซื้อเหมาเหมานะครับนะครับ อ่า รถอยู่ที่วัดนะครับน้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกมื้อนี้กว้างขวางสะดวกสบายนะครับมาฟังลำก็อย่าลืมเอามันหนาวเนาะแม่ นะครับ สวัสดีแม่วรากรครับ เพลงเขาไล่บ่นี่ สวัสดีแม่กนิษฐาครับ ดวงขอบคุณครับบอลนกะสีเอาฟาวเฮ็ดกับเขานะครับสบายดีย่าตุยฟังทรายแม่น้ำของอาลีแก้วชะกันบอนนแกงหยังมื้อนี้บอนนผัด ผัดคะน้าน้ำมันหอยครับ ขอบคุณแม่เด้อส่งดาวให้สามสิบเก้าดวงบวกหนึ่งดวงเป็นสี่สิบดวงขอบคุณครับ ป๋าตั้งแต่นะครับบรรยากาศเมื่อนี้แม่อยู่สนามโรงเรียนไปหน้าเวทีบ่ได้ถ้าไปก็คือบ่ได้ยินเสียงเว้าบ่นนเด้ เพราะว่ามีเพลงลิขสิทธิ์ครับ สวัสดีแม่สุรัตน์นะครับสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่น้อง อีสานบ้านเฮาคือมาหนาวโพดหนาวโพดน้าน้ำมันหอยหน้าตาสิเป็นแบบใดนะครับบ่นนว่าสิเฮ็ดอาหารเหนือแล้วยัน ยันทั้งทั้ง